สังคะห้าเป็นไฉน สังคะห้าคือ หนึ่ง ราคะสังคะ เครื่องข้องคือราคะ สอง โทสะสังคะ เครื่องข้องคือโทสะ สาม โมหะสังคะ เครื่องข้องคือโมหะ สี่ มานะสังคะ เครื่องข้องคือมานะ ห้า ทิฏฐิสังคะ เครื่องข้องคือทิฏฐิ เหล่านี้เรียกว่า สังคะห้า สัลละห้าเป็นไฉน สัลละห้าคือ หนึ่ง ราคะสัลละ ลูกศรคือราคะ สอง โทสะสัลละ ลูกศรคือโทสะ สาม โมหะสัลละ ลูกศรคือโมหะ สี่ มานะสัลละ ลูกศรคือมานะ ห้า ทิฏฐิสัลละ ลูกศรคือทิฏฐิ เหล่านี้เรียกว่า สัลละห้า